คุณผู้ชมขาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือของที่ธัญญาเก็บมานะ เป็นของฟรี นะคะ ที่ ชาวบ้านเขาไม่ใช้แล้วเขาไม่เอา แต่ธัญญาเห็นว่ามันยังใช้งานได้ คืออาจจะต้องมีตะปูหลุดนิดหน่อย อย่างเก้าอี้ธัญญามาดูทีหลังว่ามีตะปูหลุดไปตัวหนึ่งแต่ธัญญาซ่อมได้ แล้วธัญญาก็จะเอามาเปลี่ยนสีใหม่ เอามา make over ใหม่นะคะ ให้เป็นของใหม่ อันนี้นะ จะเอาไว้วางไว้มันจะมีพังๆนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวธัญญาคุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งใกล้ๆ อย่างดีก็มีตำหนินิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ลิ้นชักลื่นมาก เก้าอี้นี่แบบเดี๋ยวถอดจุกยางออก ขัดสีนะคะ แล้วก็พ่นใหม่ ไม่พ่นอะ ขัดสีแล้วก็ทาสีใหม่ผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาทำ ตู้ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ เป็นตู้ไม้ อย่างดีธัญญาก็ว่าจะขัดสักหน่อย ขัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ขัดตู้ก็ใส่อุปกรณ์นิดหน่อยนะคะ เอาก่อนเลยจ้าลิ้นชัก นี่นะจ๊ะแยกไปต่างหาก ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ วางไว้ที่ค่ะ คุณผู้ชม จริงๆบางครั้งเนี่ยการที่ยังไม่ได้ ทำสีนะ เอามาขัดอย่างนี้ก็ดูสวยแล้วนะคุณผู้ชมให้มันเป็นอย่างเงี้ย ด่างๆเก่าๆ ของดีๆ ของฟรี ที่คนไม่สนใจแล้ว เราเอามาทำเป็น เฟอร์นิเจอร์ ชิ้นใหม่ แบบเก่าๆ ในบ้านของเราได้นะคะ ที่นี่นี่จะมีเยอะมากคุณผู้ชม ที่เขาทิ้งแบบเนี้ย เขาก็จะเอาวางไว้หน้าบ้าน ใครขับรถผ่าน ถูกใจก็ยกเอาไปเลย ยก ขนขึ้นรถเลยเหมือนที่ธัญญาขน คือเขาวางไว้เนี่ยคุณผู้ชมเราจะดูออกเลยว่าเขาทิ้ง แล้วก็วางไว้ตรงหน้าบ้านตรงทางเดินทางเท้า บางเจ้าก็ดีหน่อยนะคะ ติดป้ายไว้เลยว่าฟรีไปก็คือ เรารอให้แห้งแล้วเราก็จะทาสีกัน ทาสีเสร็จก็คือเสร็จ เราก็ได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ ในสไตล์วินเทจค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำเดี๋ยวเราปล่อยให้แห้งเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชม อย่างนี้ก็ดูเก่าแล้วนะเนี่ย แค่นี้ แค่นี้ เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ เสร็จแล้วหนึ่งตัว ขัดออกไปก่อนแค่ขัดก็สวยแล้วนะคะ ดูสิคุณผู้ชม ถ้าขัดดีๆนี่แล้วเคลือบเงานี่คือโอเคเลยนะ ตัวนี้แทนนะจ๊ะ ตรงไหนดีจ๊ะ เอ้ย เด่นเลยเหรอ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือ เก้าอี้ที่เราขัดออกมาแล้วนะคะตอนแรกธัญญาว่าจะทำสัก3ตัวอีกตัวหนึ่งขามันไม่ดีธัญญาก็เลยเหลือเอาแค่2คุณผู้ชมค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาสีไอ้เจ้าตู้ตัวนี้ก่อนเลยตัวแรกนะคะ ก็คือสีที่ทาเนี่ยจะเป็นสี เขาเรียก chalk paint นะคะเป็นสีชอล์กจริงๆแล้วสีชอล์กเนี่ยสามารถที่จะทาทับไปบนเฟอร์นิเจอร์ได้เลย วันนี้อากาศครึ้มมากๆเลยนะคุณผู้ชม ท้องฟ้าไม่มีแดดเลยแต่ว่ามันดีมันไม่ร้อน นะคะ คนได้ที่แล้ว จ้า คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ที่ธัญญา Make Over เนี่ยนะคะจากขยะค่ะจากของฟรีที่ชาวบ้านเขาทิ้งกันนะคะธัญญาเก็บมา Make Over ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ธัญญาก็จะนำเข้ามาตกแต่งในห้องของ KJ นะคะเปลี่ยนเก้าอี้จากตัวเก่าให้เป็นตัวใหม่นะคะแล้วก็โต๊ะข้างเตียงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะแทน ธัญญานำมาไว้ในห้องแล้วนะคะสวัสดีคุณผู้ชมอย่างวันนี้ดื้อมากเราอ่ะมอมด้วยไปดูค่ะ นี่คือเก้าอี้2ตัวนะคะ ที่เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมธัญญาก็ ใช้สีขาวทานะคะแล้วก็ตรงขาเนี่ยธัญญาว่าเป็นสีนี้มันสวยธัญญาก็แค่ขัดไว้เฉยๆนะคะเห็นไหมขัดไม้ให้มันเป็นด่างๆแล้วก็ เก้าอี้แบบนี้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาตั้งไว้ที่โต๊ะ เขียนหนังสือของ KJ ค่ะ นี่คือโต๊ะ หัวเตียงนะ อันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็มาตั้งอยู่ตรงนี้ มีลิ้นชักเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ ตุ่มจับนี้นะคะแต่คิดว่ามือจับนี้จะใส่ไปก่อนชั่วคราวเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเป็นสีขาว นะคะใส่ปุ่มจับ นี่นะคะ จะกุ้ยยุ่งมากเลยอะ ปุ่มจับ นะ ติดปุ่มจับ เราก็ต้องเจาะรู โอ้ยจะออกไหมเนี่ย นี่นะ เสียบเข้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ติดอย่างนี้นะ นี่ ปึ้งปึ้ง อย่ายุ่งกับฉัน ตายแล้วเข้าได้ไหมเนี่ย ออกมาแล้ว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  อย่ามายุ่งกับฉัน อันเล็กมาก จะกลัวช่วยทำไหมเล่าอ่ะ นี่ค่ะใส่แล้ว โอเคแน่น เรียบร้อยค่ะ ตู้ข้างหัวเตียงนะคะ ข้างล่างนี่เป็นชั้นวางหนังสือได้สบายๆเห็นไหมคะ ชั้นวางหนังสือ จากกัวพยายามจะแทรก ยุ่งยุ่งการที่มีหมานี่ก็ ดีและยุ่งในคราวเดียวกันอันนี้ก็คือ โต๊ะเขียนหนังสือของ KJ นะคะ เก้าอี้เขียนหนังสือของเขานะคะ นี่นะคะและอีกตัวหนึ่งธัญญาก็จะตั้งไว้ตรงนั้น เผื่อสำรองไว้นะคะ สวยเลยจ้า โต๊ะหัวเตียงก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ อันนี้คือห้อง KJ ธัญญาเอาของที่ธัญญา makeover เนี่ยมาใส่ที่ห้อง KJ นะคะ ของที่ชาวบ้านเขาไม่เอา เขาไม่ใช้ เขาเหลือใช้ เขาไม่ต้องการ เขาทิ้งแล้ว ถ้าเราเห็นว่ายังดีอยู่ เราอยากจะเอามาทำ เอามา makeover เอามา remodel เอามาทำใหม่ให้มันดูสวยใช้งานได้แข็งแรง เราก็นำมาทำได้ ซึ่งที่นี่เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ การที่คุณผู้ชมจะ ไปเก็บ จะบอกว่าเก็บขยะ การที่คนเขาไม่ใช้ของแล้วคุณ การที่คนเขาทิ้งของแล้วเราไปเก็บมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ เรา เอามาทำใหม่และเอามาใช้ประโยชน์ได้ธัญญาเป็นคนที่ชอบทำงานพวกนี้นะคะธัญญาเห็นอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยยังใช้งานได้อยู่อ่ะยังดีอยู่แล้วเราเอาสามารถมา ปรับแต่งใหม่ทาสีใหม่หรือมาทำอะไรให้มันดูสวยขึ้นได้ธัญญาก็ถ้าธัญญายังต้องการของชิ้นนั้นอยู่นะธัญญาก็จะเก็บมาธัญญาก็เอามาทำนะคะคุณผู้ชมก็อันไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ไม่เก็บเราก็วางไว้อย่างนั้นเผื่อคนอื่นเขาเอามาใช้